แหล่งเรียนรู้สถานีรถไฟธนบุรี และนี่คือสถานีรถไฟธนบุรี สถานีรถไฟธนบุรีแห่งนี้มีชื่อเดิมว่าสถานีบางกอกน้อย เพราะอยู่ใกล้คลองบางกอกน้อย มีความสำคัญในฐานะเป็นสถานีรถไฟต้นทางของรถไฟสายใต้และตะวันตก พื้นที่สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นพื้นที่ของชาวมุสลิม ซึ่งอพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาครั้งกรุงแตก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริในการสร้างสถานีรถไฟใต้ จึงพระราชทานที่ดินฝั่งตรงข้ามคลองบางกอกน้อยให้กับชุมชนมุสลิมแทนที่เดิม ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประเทศต้องเข้าร่วมสงครามครั้งที่สอง โดยเข้าร่วมอาสาด้วยความจำเป็น ญี่ปุ่นใช้ไทยเป็นแหล่งบัญชาการในภูมิภาคนี้ เพื่อโจมตีพม่ามาเลเซีย สิงคโปร์ โดยอาศัยรถไฟเป็นทางลำเลียงของกองทัพ สถานีรถไฟธนบุรีจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ ที่สำคัญเป็นเป้าหมายโจมตีของฝ่ายพันธมิตร กองญี่ปุ่นเริ่มอ่อนกำลังลงสถานีรถไฟจึงถูกทิ้งระเบิด บี ยี่สิบสี่ และ บี ยี่สิบเก้า ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากจนในที่สุด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสถานีรถไฟบางกอกน้อยถูกระเบิดอีกครั้งจนพังย่อยยับ และเป็นครั้งสุดท้ายที่มีเสียงหวอเตือนระเบิดในกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์ครั้งนี้ธรรมยันตรี ยกบรรยากาศมาไว้ในนิยายเรื่อง คู่กรรม ถ้าอยากฟังนิยายเรื่องคู่กรรมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ โกโบริเป็นนายช่างไปทำงานอยู่ที่นั่น อังสุมารี เมื่อทราบว่ามีการทิ้งระเบิดที่สถานีรถไฟ และโกโบริอยู่ที่นั่น จึงรีบไปหา ในที่สุดอังสุมารีก็ได้พบโกโบริ นอนกองอยู่ในกองที่กระเด็นมาทับเพราะแรงระเบิด สุดท้ายความตายก็พรากดวงวิญญาณโกโบริไป จบฉากความรักข้ามเชื้อชาติครั้งนี้อย่างแสนเศร้ากินใจของนิยายเรื่องคู่กรรม และนี่คือภาพถ่ายของกลุ่มพวกเรา แฮชแท็ก สถานีรถไฟธนบุรี ตอนกำลังนั่งทำงานและสรุปอดีตของสถานีรถไฟแห่งนี้ที่ได้ไปเรียนรู้มา และนี่คือผลงานของพวกเราค่ะ แฮชแท็ก แหล่งเรียนรู้สถานีรถไฟธนบุรี และนอกจากนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกฤษดารักษ์ปฐมฐานกุล ที่มอบโอกาสให้เด็กๆโรงเรียนวัดสุวรรณารามได้ออกไปหาความรู้ใหม่ๆภายในชุมชนของเรา และนอกจากนี้กลุ่มของเราก็ยังมีผลงานกันด้วยค่ะ ไปรับชมผลงานของพวกสาวๆกันค่ะ อีอี
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ